สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พามาชมดอกไม้อยู่ที่สวนสาธารณะ 60 พรรษามหาราชินีนะคะ ก็เป็นดอกแพงพวยค่ะ มีหลากหลายสีนะคะ สีขาว สีชมพู สีบานเย็น สีม่วง สีชมพูอ่อนนะคะ มีเยอะแยะมากมายเลยให้เราชื่นชมแล้วก็ตระการตานะคะ เรียกว่าสร้างสีสันให้กับชีวิตนะคะสำหรับคนที่ ไม่ค่อยจะได้เห็นดอกไม้เท่าไหร่ก็มาชมในคลิปนี้แล้วกันนะคะ ตามห้องนี้เลยค่ะ แล้วก็มีดอกดาวกระจายค่ะ หรือว่าคอสมอสนั่นเองนะคะ สีชมพูนะคะ สีบานเย็นนะคะ สวยๆเลยนะคะ ที่เมืองเลยนะคะตำบลกุดป่องนะคะ เทศบาลตำบลกุดป่อง ดอกดาวกระจายสวยๆนะคะ ที่สวน สาธารณะเฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษามหาราชินีนะคะ แล้วก็มีดอกหงอนไก่มาให้ชมนะคะ ชมกันเลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมจนจบนะคะ